สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft นะคะ เราจะมาพูดเรื่องรายงานสินค้าคงเหลือใน Odoo กันค่ะ รายงานสินค้าคงเหลือหรือว่า Stock Report นะคะ ก็ถือเป็นหนึ่งรายงานสำคัญของระบบคลังในสินค้าใน Odoo ค่ะ เพราะช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถติดตามปริมาณสินค้าในแต่ละคลัง หรือว่าแต่ละสถานที่จัดเก็บได้แบบเรียลไทม์ค่ะ และเราก็จะทราบได้ทันทีว่าสินค้าชิ้นไหนยังมีอยู่เท่าไหร่ หรือว่าตัวไหนที่เริ่มขาดสต็อกนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะช่วยให้การวางแผนจัดซื้อมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ และใน Odoo นะคะ เราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลสต็อกได้หลายมุมมองค่ะ เช่นอยากให้แสดงเฉพาะสินค้านะคะ ที่มีปริมาณคงเหลือต่ำกว่าระดับ หรือว่าจะดูเฉพาะสินค้าที่มีการติดตามด้วย serial number นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถจัดกลุ่มข้อมูลหรือว่า group by นะคะ แยกตาม product category หรือว่า warehouse เพื่อช่วยให้เห็นภาพรวมของสินค้าคงเหลือแต่ละประเภทด้วยค่ะ และประโยชน์หลักของการใช้รายงานสินค้าคงเหลือใน Odoo นะคะ ก็คือช่วยให้ธุรกิจเนี่ยสามารถบริหารจัดการสต็อกได้อย่างแม่นยำ ลดความผิดพลาด แล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถวางแผนการจัดซื้อได้ตรงตามความต้องการด้วยค่ะ ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการจัดเก็บสินค้า เพิ่มประสิทธิภาพการหมุนเวียนสต็อกนะคะ แล้วก็ช่วยให้ฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถตัดสินใจจากข้อมูลจริงได้รวดเร็วขึ้นด้วยค่ะ และเมื่อเราต้องการดูรายงานสินค้าคงเหลือนะคะ ให้มาที่แถบ Reporting ค่ะ ในส่วนของ Inventory แล้วก็จะเห็นว่าจะมีรายงานของตัวสต็อกอยู่นะคะ เมื่อกดเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นรายการสินค้าคงเหลือทั้งหมดในระบบนะคะ ก็จะมีตัวชื่อสินค้า มี value แล้วก็มี unit นะคะ เพื่อที่จะบอกจำนวนสินค้าคงเหลือ ซึ่งในหน้านี้นะคะ เราสามารถใช้ฟิลเตอร์ในการดูข้อมูลเฉพาะส่วนได้ เช่นฟิลเตอร์เซลล์กับ Product Category นะคะ สามารถใช้เพื่อดูรายงานสินค้าที่ขายดีในแต่ละหมวดหมู่ได้ค่ะ หรือว่าเมื่อเราต้องการดูสินค้าที่ใกล้หมดสต็อกนะคะ ก็สามารถมาเลือกที่ฟิลเตอร์นี้ได้เช่นกันค่ะ ระบบก็จะแสดงตัวที่มีสต็อกน้อยนะคะ หรือว่าหมดสต็อกแล้วนะคะและสำหรับผู้บริหารนะคะที่ต้องการดู Stock Report นะคะ ตาม location หรือว่าต้องการที่จะฟิลเตอร์สินค้าบางรายการ หรือว่าหมวดหมู่ของสินค้าได้เนี่ย ตัวระบบ MDERP นะคะ ที่ทาง mdsoft พัฒนาขึ้นเนี่ย ก็จะมีฟีเจอร์ในส่วนนี้ที่รองรับนะคะ ถ้าหากสนใจสามารถติดต่อตาม contact ด้านล่างได้เลยค่ะ